สวัสดีครับพี่เมอร์นะครับ อันนี้พี่ชีค่ะอ้วนๆนี่คือพี่ชี นี่พี่ชีช่วยๆอันนี้พี่เมอร์ทำไมพากันมอมแมมจังเลยวะเล่นน้ำเสร็จแล้วก็มากินข้าวต่อ กินข้าวเสร็จแล้วก็มากินอะไร กินโครงไก่ โครงไก่นะคะ ซื้อมาจากไทยฟรุต <laughs> นี่ ว้าว อร่อยเลย เฉียง เชฟหลาย ว้าว แซ่บปะ อันนี้หมดแล้ว อันนี้หมดแล้ว เปิดด้วยสิ ให้มาเลยสิพ่อ พ่อเห็นหน้าเมื่อไหม <laughs> หน้าไหมจะขอกินเร็วเนาะ นั่นนะ คิดตานะ โอ้เสียงแม่
รอก่อน
เราชีต้าจุดๆให้ก่อนเราชีต้าจุดๆให้กินเยอะ โอ้เสียงเป็นตาแสบค่ะกว่า <laughs> เคี่ยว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 โอเค อะไรลูก พอดึงปุ๊บอันนี้ยึกยักยึกยักคน ดึงเอาจังสันตัวนอลูก แซ่บ
เอา
<laughs> ไปแล้ว หมดแล้วเรื่องของกินเล่นนี่ไว้ใจได้แต่ข้าวนี่ไม่ค่อยอยากกิน ไปแล้วหมดแล้ว
เฮ้ยมันก็เปื้อนตัว ดีๆเออ
หมดแล้ววันนี้ พี่เมย์กินอิ่มแล้วพี่เมย์ไปก่อนนะคะพี่ๆครับ ฝากติดตาม ช่อง Jacob Maya ของพี่เมย์พี่ชีด้วยนะ บ๊ายบายครับบ๊ายบายสวัสดีครับ
เฮ้ยนี่ของชีต้านี่ของชีต้าเมื่อไม่เอา ของชีต้า